ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อสิพามาดำนาครับพี่น้อง <laughs> หลังจากหลกกล้าเนาะ เมื่อวานมื้อก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับ ข้างหลังก็ดำลงมาแล้วก็หลายไฮ่เติบแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้จ้างเด้อครับพี่น้อง ก็จ้างพี่น้องเพิ่นมาซอยนำ เพราะว่ามันหลายเนาะ ดำผู้เดียวก็มันนั่นแล้วเนาะ ใช้เวลา มื้อนี้ก็แม่เพิ่นลงมาบ่ได้เนาะ มันไกล แม่เพิ่นย่างลงมาบ่ฮอดเนาะ พ่อก็เลยได้ลงมาถ่ายให้เพิ่น <laughs> ก็อาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ก็พี่น้องเพิ่นมาซอยเนาะ อันนี้สิเป็นข้าว กข เด้อครับพี่น้อง กข 6 เนาะ ข้าวเหนียว ข้าวกินครับ บักหอยก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย หอยก็หอยสลีเนาะ ปกตินี่แต่ละปีนี่นกปากห่างเนาะพี่น้อง นกปากห่างก็สิบินมา ถึงฤดูกาลก็นกปากห่างสิมา แต่ก็ประมาณ 2 ปี 3 ปีแล้วที่นกบ่ได้มาเนาะ หอยก็เลยหลาย อันนี้ก็ดำแล้วเนาะ ดำแล้วแล้วก็สิได้เป่งน้ำออกเนาะ เป่งน้ำออกเพราะว่าหอยครับพี่น้อง หอย นี่ เริ่มแล้วครับพี่น้องนี่ ดำปุ๊บเกาะปั๊บเลยครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ ถ้าเกิดบ่เอาน้ำออก หอยก็สิเกาะกินต้นข้าวเนาะ บัดนี้เฮาเอาน้ำออกปุ๊บ แล้วเฮาก็เลาะเก็บกลางคืนครับพี่น้อง เลาะเก็บกลางคืน
อีกจักนาทีมันสิได้ลงอยู่บ่ พอดีแล้วบ่ น้องเอ้ย แล้วแต่พี่น้องเด้อ 11 แล้วบ่ แล้วแต่พี่น้องป้องปายเด้อ
พี่น้องก็เมื่อยแล้วเนาะ ดำตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 8 โมงเนาะพี่น้อง <laughs> ไฮ่นี้แล้วแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ ไปเบิ่งไฮ่ใต้บัดนี้ ไฮ่ใต้สิเป็นไฮ่ใหญ่เด้อ ติดห้วย ข้างใต้ก็เป็นห้วยเนาะ เป็นห้วย ก็วิวดีอยู่ครับพี่น้อง มันก็ภูเขาก็เห็นครับพี่น้อง ภูเขา ทำเลดี บรรยากาศก็ดี ดินเป็นดินล้วนนะครับพี่น้อง บ่แม่นดินทราย บ่แม่นดินแร่เนาะ ที่จริงนี่ พอให้เพิ่นมาปั่นไว้ได้ 2 มื้อนะครับพี่น้อง ยังดำได้อยู่เนาะ ยังดำได้อยู่ ก็ถือว่าบ่แข็ง บ่แข็งแล้วก็บ่อ่อนเนาะ พอดีดำ เป็นดินล้วน พี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งไฮ่ใต้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นหอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่ก็ดำนาไปนำ ก็เก็บไปนำ เห็นหน่วยใดก็เก็บไปนำเนาะพี่น้อง หอยนี่ยังบ่ได้ใส่ยาฆ่าหอย บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังกินได้คือเก่า เพราะว่านาพ่อก็สิเก็บเอา บ่ใส่ยานะ สิพยายามบ่ใส่ยา สิพยายามสิเก็บเอา ครับ นี่สิเป็นทางลงนาเนาะ ทางน้อยๆ ฝั่งนี้ก็สิเป็นนาอาเนาะ เพิ่นก็สิดำคือกัน เพิ่นกำลังยายกล้าเนาะ ยายกล้าเพิ่นก็สิดำตอนบ่าย
หมดหลายคู่อีหลีเด้ ไปดำนาอยู่แล้ววะ อีแต่บ่ได้ซื้อแน่พี่น้อง มันเหลือได้หน่วยหอย ไม่ได้หน่วยน้อยเด้ เฉพาะอยู่สวนเนาะ
บรรยากาศก็ดีเนาะมื้อนี้เนาะ บ่คือวานนี้ มื้อวานนี้รถถามแต่เวลา
บ่ถามบ่ได้ยายหนอมมื้อนี้ ไปขึ้น ขึ้น
ยายหนอมน่ะถามแต่เวลา
เอากระทู้เข้ามาให้แน่ค่ะ โอ้ย ขึ้น ขึ้นว่านั่งสิแม่นจะคือมื้อวานนี่เจ็บก็เจ็บอยู่ได้เอว
มื้อวานนี้แดด มื้อวานนี้เกือบตายพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ดำ มื้อนี้ก็ไคแน่ บรรยากาศก็ครึ้มๆ ฝนเนาะพี่น้อง ครึ้มๆ บรรยากาศก็ดี
ขนาดมีส่ำนั้นได้ฮะ นี่ นี่ ปืนบ่ กระบอกปืนบ่
ปืนใหญ่บ่
นี่บ่แม่นระเบิดบ่ เป็นกล้องยานระเบิดบ่สกายเบิดนี่นะ ดำนาไปเก็บหอยไปนำนี่เด้ เอาหอยเพิ่นเบิ่งนำนี่ หอยเชอรี่นี่ ประกอบอาหารได้หลายอย่าง นี่เด้ เบิ่งเวลานี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพลินได้ มันบ่แดดละเพลิน เมื่อวานนี่สิเว้ย ฮะ 11 21 ยังอยู่ เอาซอยแน่ ซอยแน่ หวาน
ได้อยู่ อีกหน่อยหนึ่ง
ติดใจยังอีกถ้วยแถวหนึ่ง
พี่น้องเพิ่นมาซอยเครื่องมือครับมื้อนี้ เอาเครื่องมือ 8 โมงฮอดเที่ยงเนาะ 8 โมงฮอดเที่ยง
แถวนี้แหละบ่ แถวนั่นล่ะค่ะ ก็
เหลือแค่นี้ครับ ฝั่งนี้ เหลือสองไฮ่เนาะ ยังไฮ่ใหญ่นี้ แล้วก็ไฮ่นี้เนาะครับพี่น้อง ไฮ่นี้ก็สงสัยสิได้ผู้เจ้าดำเองเนาะ มันยังไฮ่น้อยอยู่ แล้วก็ฝั่งพุ้นก็มีนะครับ แถวหนึ่ง ฝั่งนึง มีอีกแถวหนึ่ง ก็ยังบ่ได้หลกกล้าเนาะ หลกกล้าแล้วก็สิให้อันอาวเพิ่นมาปั่นให้ ก็สิได้ดำอีกเป็นอาทิตย์พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไผอยากมาซอยก็มาซอยเด้อ ชาวไฮ่ชาวนาเนาะพี่น้อง เอาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้ พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ บ่ได้ใส่ข้าวมะลิเด้อพี่น้องปีนี้ ใส่ข้าวเหนียวหมด ก็เฮ็ดนาปีละสองเทื่อเนาะพี่น้อง ก็แล้วจากนาปีแล้วก็เฮ็ดนาปังต่อ
39 ลงแล้ว มันลงตั้งแต่ 2 มื้อแล้ว เมื่อวานนี้หมอลงเด้อ 45 ลงฮอด 39 เลย
ก็คลิปนี้ก็พ่อก็หาบกล้าเนาะ ยายกล้าอย่างเดียวครับพี่น้อง ยายกล้าให้เพิ่นก็ยังบ่ได้ลงดำกับเพิ่นจักมัดเลย ก็ตั้งแต่เช้าเนาะ หาบกล้า หาบกล้าขึ้นมาแต่ทางเทิงเนาะ เพราะว่าหว่านกล้าไว้ติดเฮือน ก็หาบกล้าลงมา ก็ประมาณ 100 กว่าแล้วพี่น้อง 100 กว่ามัดแล้ว ก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ก็หลังจากนี้ก็สิได้ลงไปยายกล้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สิได้ขึ้นพักเที่ยงเนาะ พักเที่ยงกินข้าว เพราะว่าแม่ก็เฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าอยู่ทางเทิงเนาะ ทางเทิงเฮือนเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันไกล มันไกล เพื่อสิย่างลงมาฮอดนาเนาะ พ่อก็อาสามาถ่ายให้เพิ่น <laughs> ก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ สำหรับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง เมื่อยแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ครับ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ